ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาพบกับพี่ส้มแล้วก็
พี่ FARO13
ใช่ วันนี้นะคะ เราก็อยู่ในเกมCookie Run Kingdom นะคะ คือมันก็มีตัวใหม่เข้ามาเนี่ย ชื่อคุกกี้รสเค้กเวลเวต ที่มาก
โคตรเท่เลยเนี่ย
พี่อยากได้มากเลยนะ แล้วมาลองสุ่มกันว่าเป็นยังไง
สุ่มได้ประมาณ7ครั้งนะ 21,000 เพชร แล้วเดี๋ยวสลับกันคนละทีแล้วกันสุ่มฟรีมา
เดี๋ยวให้ เขาเปิดก่อน
จะมาหรือเปล่า
ปิ๊งไหม
ไม่ปิ๊งครับ
skip เลยไม่ต้องอยู่ไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้น
เกลือ
มาตาเขา
เกลือ
เฮ้ย
ไม่ครับ ไม่หันมาสบตา
ไอ้ตาพี่ไฟนี่หว่า เฮ้ยมันออกมาตัวเดียวไงมันไม่ค่อยได้อะ
เราไปลุ้น 10 ครั้งดีกว่า ต้องไปลุ้นแบบเปิด10ครั้ง
จะได้ไหมตาใครวะ
เอามั่วไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
skip ไปเลยรัวๆเลยแบบเนี้ย
ไม่มีอะไรดีๆให้เลย
ไหนกดเสร็จ skip เลยนี่ ป้าบ เฮ้ย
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 เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้มีแล้ว
อ๋อ ตกใจอะ
เฮ้ยแต่ก็ได้นะก็ต้องมีแล้ว
นี่ไง คุกกี้รสมะเดื่อ
ไม่กิน
กดไปเลย แล้วก็ skip
โอ้เมื่อกี้ตกใจเลย
skip ไปเลย
คิดเลย
ไอ้ อะไรวะเนี่ย ตัวสีฟ้า
เชอรี่ เฮ้ยมันมีคุกกี้แรมาใหม่นะน่ารักมากเลย
ต่อไปก็ทีละ 3,000 แล้ว
เสียตังค์
อันนี้เข้าเนื้อแล้ว เอากด พี่ส้มกด
มาสองตัว
ดูสิ ดูสิ โอ้โห จบเลยแบบนี้สคิปไปเลย
มาหนึ่งเศษนะมาให้ดูหนึ่งเศษ
โอ้ยมาทั้งเศษหนึ่ง
โอ้ยจะได้อะเปล่าอยากได้อะ
มาครั้งเนี้ยแหละ ดูไปพร้อมๆกันเฮ้ย
โอ้ยไอพ่อมดมาเกลือ เนี่ยไอพ่อมดนั่นนะมันเกลือ อ๋อ
เอา เอ๊ะ มีลุ้นเปล่า เฮ้ย ต้องมาแล้วดิ โอ้โห จะรีบกดสคริปต์
ตื่นเต้น
อย่าพึ่ง
เออ
เริ่ม เอ๊ะ
โห
อลังการ
ตัวใหม่นะตัวใหม่นะตัวใหม่หรือเปล่า
อลังการมาก โอ้ย มาแล้ว เศษ <laughs>
ยัง
ยัง โอ้โห ต้องลุ้นกันหน่อย
โอ้ย
เอ๊ะ จะมาตอนไหนเนี่ย
ตัวสุดท้ายหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย
สรุปไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
นี่
เอ้า ตัวอะไร
ใช่ไหม
เฮ้ย น่าจะใช่หรือเปล่า ในที่สุดก็ได้แล้วนะ เนี่ย ตัวใหม่
นี่ โคตรหล่ออะ
มาเป็นตัว
สุดท้ายเลยนะ
สุ่มเล่นๆไหม เอาให้หมดตัวไปเลยวันนี้ พี่ส้มพูดปิดท้าย
ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับเกม Cookie Run Kingdom เนาะใน EP ถัดๆไปนะคะ ก็ฝากติดตามช่อง FARO13 ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย